ค่ะ สวัสดีค่ะ cutechanel นะคะ ตอนนี้ cutechanel อยู่ที่ริมทะเลของสมุทรสาครนะคะ แวะกินอาหาร ตอนนี้ก็ เลยดูของฝากนะคะ ตรงนี้มีของฝากประมาณ 4-5 ร้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกปลาแห้งนะคะ ตรงนี้มีราคาบอกนะคะ นี่ค่ะ มีกุ้งแห้งนะคะ ปลาหมึก แต่ไม่เยอะเป็นร้านเล็กๆค่ะ เป็นร้านชาวบ้าน อันนี้ปลาทู ค่ะ ก็เป็นปลาที่ ตกมาจากริมทะเล ที่อยู่ติดกับ ข้างหลังเนี่ยค่ะ ข้างหลังร้านชาวบ้านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็มีกะปิด้วยนะคะ มีโรงงานอยู่ตรง ก่อนเข้ามาทางนี้ค่ะ มีโรงงานทำกะปิอยู่ มีเกลือนะคะ นี่ค่ะ ก็มี ปูทะเลขายด้วยนะคะ ตรงนี้มีก็ร้านขายของฝากเหมือนกัน มีประมาณ 3-4 ร้านค่ะ ตรงนู้นก็เป็นร้านอาหาร ครัวเจ้าพระยานะคะ ทุกเส้นทางมี ป้ายบอกนะคะ ร้านอาหารอะไร มีน้ำปลาขายด้วย กะปิ เหมือนกันทุกร้าน มีหอยดองขายไหมคะพี่
ฮะ
หอยดองมีไหมคะ
หอยดองหอยแครงหรือหอยแมงภู่ดอง
นี่หอยอะไรคะ
อันนี้หอยแมงภู่ดองจ้ะ
ขายยังไงอะคะ
อันนี้โลละ100จ้ะ
ทำเองเหรอคะ
จากครึ่งโล50จ้ะ
อ๋อ นี่พี่ดองเองเหรอ
ใช่จ้ะเนี่ย ครึ่งโล 50 บาทอันนี้หอยแมงภู่ดองจ้ะดูได้จ้ะได้จ้ะ
นี่หอยอะไรคะพี่ หนูตักดูได้ปะ หอยแมงภู่ดอง นี่ดองกี่วันคะถึงเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อต้นดองหลายวันค่ะมันถึงจะเป็นตัว
เหรอ
มันใช้น้ำส้มมะขามนะมันจะไม่เปรี้ยว
ทำเองเนาะ อะไรนะคะ
ต้องใช้มะนาวเลย
ไม่ต้องใช้มะนาวเลย
ใช่น้ำส้มมะขาม
อันนี้คือโลละ100หนูเอาโลนึง โลนึงถุงนึง แล้วก็ครึ่งโลถุงนึง
เอากุ้งแห้งไหมใช่จ้ะนี่
หอยแมลงภู่ใช่ไหมคะ กุ้งแห้งขายไงคะ
กุ้งแห้งนี้700ชิมได้นะจ๊ะ
โอ้
อันนี้ 700ชิมได้เลยจ้ะ
อันนี้ตกมาเก็บเอง <laughs> แล้ววางมาจากริมทะเลวะคะ รับมาหรือไงคะ อร่อยค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย กุ้งแห้งโลละ700ค่ะ นี่แต่ตัวใหญ่ ไม่ผสมสี หอยแมลงภู่อันนี้หอยอะไรนะคะพี่
แต่มันพูดดองจ้ะ
หอยแมลงภู่ดองค่ะโลละ100
น่ากินนะคะเอาไหมคะกุ้งแห้ง
อร่อยอร่อยค่ะ ปลาหมึกก็ตามราคาที่แปะเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ปลาหมึกไข่เหรอคะพี่ไม่ไข่
ไม่ใช่จ้ะอันนี้ธรรมดา
อ๋อธรรมดา
อันนี้เจาะตาหนีไหมก็ไม่เลยดู
อันนี้ยังขายเป็นโลเท่าไหร่
โลค่ะอันนี้500ถ้าเอา 4ละ 50จ้ะลดให้นะจ๊ะ
โอ้ อันนี้ปลาหวาน
อันนี้ปลาหวาน
อันนี้ปลาอะไรเอ่ย
อันนี้ท้องปลาลิกิวจ้ะ
ปลาอะไรนะ
ท้องปลาลิกิวที่เอาไปแกงผักบุ้งนี่ค่ะ
อ๋อนี่เขาไปแกงเหรอคะ
ใช่ค่ะที่เขาไปแกงเหมือนเทโพใช่ไหมแต่เราเสร็จมา
ตากแดดแดดเดียว
ใช่ค่ะแดดเดียว
โอ
แล้วก็ทอดทานกับข้าวต้ม
้
จ้ะอัน
อ๋อนี่พี่ทำเองมันร้อนมันเพิ่งร้อนเลยอ่ะ
นี้มันเพิ่งไอ้นี่มาแล้วมันโดนแดดมันเลยร้อนเลย
เพิ่ง อ๋อ
อันนี้ปลาลิ้นหมาจ้ะ
อืม อืมปลาลิ้นหมาไอ้แดงๆนั่นอะไรอะคะพี่
อันนี้น้ำปลากะปินะคะ
อ๋อ
ทำเองไม่ได้ใส่สารเลย
น้ำปลากะปิ
ใช่ เอา
โอ้นี่พี่ก็ทำเอง
หอยคู่โลนึงแล้วก็ครึ่งโลถุง
เอาปลาอะไรทำคะพี่เนี่ย
ถุงละโลอ่ะ อ๋อ เอากุ้งนะคะน้ำปลากะปิที่ทำมาจากกุ้งถุงละโลถุงครึ่งโลถุงนึง
อ๋อ ทำเองเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
ขวดละ20 บาท อร่อยเหรอคะ
ถ้าคนเคยกินก็ว่าอร่อยนะคะ
ไปซอยพริกนะคะ ซอยพริกหอมมะนาว
เพราะเราไม่ได้ใส่สาร
โอ้ซอยพริกหอมมะนาวบีบนี่
ถ้าเป็นน้ำปลางี้มันจะเป็นนี่ไง
คนเขาชอบค่ะชอบทาน
เขาแนะนำ หนูลองซื้อไปขวดหนึ่งก็ติดใจเดี๋ยว ใกล้ๆกันนี้เองเนาะ
แต่เพื่อแกงจืดจะใส่นะคะเพราะกลิ่นมันแรง
ถ้ากินกับหนึ่งที่เขาบอกใส่พริกกับน้ำปลานาวหน่อยกินกับข้าวร้อน
ได้ ใช่ ใช่แล้วก็แบบว่าทอดปลาอะไรเงี้ยนะปลาทอดปลาอะไรเนี่ย
ๆอ๋อ
เอาไปจิ้มเพื่อไข่ต้มได้นะคะ แต่ถ้าแกงจืดน่ะจะใส่เพราะว่าแกงจืดมันจะเหม็นคาว
อืม มินค่ะโอเคหนูทราบละ น้ำปลาทำเองเนาะ
ลองดูนะจ๊ะ
ค่ะได้ได้ หอยแมลง หอยแมลงภู่
แต่แมงผู้จ้ะ
ปกติเขาใช้หอยอะไรคะพี่
คะ
นนอะหอยดองอะ
ก็หอยแมงภู่ดอง
อ
มันจะมีสองอย่างหอยแมงภู่ดองกับหอยแครงดอง
๋อ อืมค่ะค่ะ เดี๋ยวเอาอีก50 บาทอีกถุงนึงพี่
เอาโลถุงแล้วก็ครึ่งโลอีกถุงหนึ่ง
ครึ่งโลสองถุง
ครึ่งโลสองถุง
อันนี้ปลาเล็กปลาน้อยอ๋อ
ใช่ไปเลยป้าน้อย สีอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่ามันจืดมันจะเป็นสีเนี้ย
โอเค อืมค่ะ
สีมันจะออกไม่สวย
แล้วเดี๋ยวเราไปใส่น้ำปลาเอง
ใช่
ยังไงคะ
ใส่น้ำตาลนะคะทอดแล้วใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลอ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะ
ลองดูมันจะไม่สวยค่ะแต่มันจืดเราทำเอง
อื ม โอ้โหได้มาแรงเลยเนาะ
ลองไหมจ๊ะ
พอค่ะพี่ เดี๋ยวมาอีก
เนี่ยเอาหมึกไหม
อืม
เรือปลานี่ก็มีนะคะเนี่ย
ชอบกินหมึกไข่
ทำเองนะ
อ๋อนี่ปลาทำเองนี่ตกมาจากนู่นเหรอคะทะเล
ใช่จ้ะ
นี่ปลาอะไรคะ
เพราะว่าเรามีเรือ ปลาตัวเล็กตัวน้อยเห็นไหมเอาไปทอดกรอบๆนะคะ
อืมอย่างนี้พี่ขายยังไงอ่ะ
อันนี้ขาย300เลย เพราะว่ามันทำยาก
อืม
ครึ่งโลก็เยอะแยะเบา เอาเท่าไหร่ก็ได้100 นึงได้
อืม เหรอ
เห็นปะเนี่ย
อืม
ใส่กระทะร้อนๆหน้าขึ้นแป๊บเดียวก็เอาขึ้นเลย
ใส่น้ำตาลหน่อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ไม่ต้องใส่น้ำตาลอย่างนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาล
อย่างนี้ถ้าเกิดเรากินหมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้
ใช่จ้ะ
อืมลองเอาใบร้อยนึงก็ได้ ปลาอะไรนะคะพี่เนี่ย
เขาเรียกปลาจวดจ้ะ
ปลาจวด พี่ก็บอกให้ใส่ กระทะร้อนๆแล้วก็ใส่แล้วก็น้ำตาลโรยกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวต้มนะคะ ปลากระจวด ที่เขามีเรือไปเอาไปตกมาเอง นี่ค่ะ ของฝากนี่เขาเรียกบ้านอะไรคะพี่
อ๋อหมู่บ้านกระซาขาวจ้ะ
กระซาขาว
ใช่จ้ะ
บ้านหมู่บ้านกระซาขาวนะคะมีร้านอยู่ประมาณ 3-4 ร้านเนาะ
ใช่จ้ะ
<laughs> ค่ะก็
แล้วส่วนมากเขาจะทำของกันเองเนี่ย พื้นบ้านเนี้ย
นี่ค่ะเป็นข้อมูลสำหรับที่เพื่อนๆจะมาบ้านกาซาขาวนะคะจังหวัดสมุทรสาครมากินอาหารทะเลแล้วก็อย่าลืมแวะมาซื้อของฝากนะคะ ไม่แพงค่ะก็ฝากเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะและฝาก cutechanel ให้เพื่อนๆได้กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ได้ของฝากแล้ว